ตัวที่ยืนหนึ่งเลยมีสิบให้สิบเลยนะคะ ผิวของเราในปัจจุบันนะคะทุกคน คือน้องอะช่วยลดเลือนแบบรอยแผลรอยดำต่างๆได้จริงๆ ในเรื่องของความกระจ่างใสด้วยแพ้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยทุกคน ผื่นแล้วมันจะแบบคันมากๆเลย เวลาแบบลูบไปที่ผิวอะทุกคน มันจะแบบเป็นเม็ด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 อะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะทุกคนก็คือจะเป็นโลชั่นที่ใช้แล้วเห็นผลจริงค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ no sponsor เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเรารวบรวมมาจากการใช้จริงของเราเลยนะ แล้วก็คัดมาแล้วว่าแบบใช้แล้วเห็นผลจริงแน่นอน ก่อนที่เราจะไปดูตัวโลชั่นกันนะคะ เราจะบอกก่อนว่าเราเป็นคนที่ขาลายนะคะทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนที่น้ำเหลืองไม่ดี อธิบายง่ายๆนะคะ คนที่น้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยเวลาเป็นแผลจะหายช้าแบบมากๆ แล้วจะหายยากมากๆ จริงๆอ่ะแผลที่ขาทุกคนมันคือแผลที่เกิดจากยุงกัดนะคะ คือเวลาที่ยุงกัดใช่ไหมคะ แล้วเราอ่ะไปเกามันทีเนี้ยมันก็จะเป็นสะเก็ดแผล พอสะเก็ดนั้นหลุดไปอ่ะมันก็จะทิ้งรอยที่เหมือนแบบเป็นรอยฝังเข้าไปในผิวอะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดู แล้วพอยิ่งแบบเราโดนเยอะๆเยอะๆเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นรอยเยอะๆเยอะๆที่รักษายากมากๆนะคะ คือมันจะแบบแตกต่างจากคนอื่นนะที่แบบเป็นรอยหรือว่าเป็นแผลจากยุงกัดแล้วมันจะแบบไม่ได้ทิ้งรอยนานแบบนี้นะคะ หรือว่าบางครั้งเวลาที่เราโดนยุงกัดเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นตุ่มน้ำเหลืองทุกคน จริงๆมันไม่ได้เป็นแค่ที่ขานะคะ ถ้าที่แขนเนี่ยถูกยุงกัดแล้วแบบเกาเป็นแผลอะไรแบบนี้มันก็จะทิ้งรอยแบบนั้นเหมือนกันมันจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับผิวเรานะคะ และทีเนี้ยเราก็อยากจะรักษาจริงจังนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นรอยที่แบบเยอะมากๆ แล้วมันเห็นชัดมากๆเลย แต่ว่าจะบอกก่อนว่าเราเป็นคนที่ทาโลชั่นมาโดยตลอดนะคะทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทาสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะคะ ประมาณแบบช่วงนี้แหละทุกคนของปีที่แล้วนะคะ ที่เราแบบคิดว่าอยากจะหาโลชั่นที่แบบเข้ากับผิวของเรา แล้วก็จะใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับตอนนั้นตัวแรกที่เราเลือกใช้นะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นตัวนี้เป็นวัสลีนสูตรสีชมพู เรียกสั้นๆก็คือเขาจะเป็นสูตร Dewy Radiant นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อเต็มๆของเขาให้นะ อันนี้เนี่ยก็คือเขาจะมีส่วนผสมของกูต้าไฮยานะคะ จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสแล้วก็ฉ่ำ glow เราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเขามากนะคะ ทุกคนจะบอกแค่หลักๆละกันว่าเขาช่วยเรื่องอะไร เขาจะช่วยเติมน้ำให้ผิวช่วยผิวของเราชุ่มชื้น แล้วก็เราได้ซื้อคู่มากับตัวนี้ทุกคนเป็นสูตรสีทองก็คือเป็นวัสลีนเหมือนกัน ตัวนี้เขาจะเป็นสูตร For Red Go นะคะทุกคนก็คือเขาจะมีส่วนผสมของกูต้าไฮยาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะคะทำให้ผิวของเราฉ่ำ glow แล้วก็เขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ ก็คือเราจะใช้น้องคู่กันเลยนะคะ ทุกคนทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนเลย จริงๆภาพเนี้ยเป็นภาพที่เราใช้น้องทั้งสองตัวนี้มาสี่เดือนแล้วนะคะ ทุกคนรอยแผลต่างๆอ่ะ มันดูจางลงแล้วนะ แต่ว่ามันยังเยอะอยู่ มันก็ยังแบบยังเห็นอยู่ว่าเป็นรอยแผลทุกคน ซึ่งเราอะอยากจะหาภาพตอนแรกให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าหาไม่ได้เลย คือตอนนั้นนะไม่ได้ถ่ายไว้เลย ภาพนี้เนี่ยที่เราถ่ายเก็บไว้นะคะ ก็คือในเวลานั้นนะทุกคนรอยแผลมันดูจางลง เราก็เลยแบบถ่ายเก็บไว้นะคะ ซึ่งจริงๆอะมันดูเห็นชัดกว่านี้ คือภาพนี้มันจะเป็นภาพที่ถ่ายเมื่อตอนต้นปีนะคะ เมื่อเดือนมกราตัวต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วก็คือเป็นตัวที่ยืนหนึ่งเลย มีสิบให้สิบเลยนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นตัวนี้เลย เชื่อว่าหลายๆคนนะเคยเห็นกันมาบ้างอยู่แล้วต้องผ่านหน้าผ่านตา เพราะว่าคนรีวิวเยอะมากนะคะ แล้วก็เออหลายๆคนอาจจะกำลังใช้อยู่ ก็คือจะเป็น Nivea Extra Bright นะคะ Super Vitamin and Skin Food Serum สำหรับตัวนี้เนี่ยก็คือเขาจะเป็น Super Vitamin นะคะ คือจะมีวิตามินหลายๆตัวเลย แล้วก็จะมีอาหารผิวนะคะ คือจะเป็นสารสกัดจากผลไม้ต่างๆที่ช่วยบำรุงผิวนะ แล้วก็ตัวนี้คือเขาช่วยกันแดดด้วย ซึ่งคำเคลมหลักๆของเขานะคะ ทุกคนก็คือลดเลือนรอยดำฝังลึกนะคะ ให้ผิวของเราดูใสในเจ็ดวัน จะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ คือเห็นผลจริงตั้งแต่หลอดแรกที่ใช้เลยซึ่งรอยดำของเรารอยแผลของเราอะทุกคนมันดูจางลงแบบเห็นได้ชัดเลยตั้งแต่หลอดแรกนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราใช้น้องไปสองหลอดหรือสามหลอดนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดู นี่คือผิวของเราในปัจจุบันนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวจะขึ้นเปรียบเทียบระหว่างเมื่อตอนต้นปีนะคะแล้วก็ตอนนี้คือน้องอะช่วยลดเลือนแบบรอยแผลรอยดำต่างๆได้จริงๆอย่างที่เขาเคลมไว้ทุกคนแล้วก็คือผิวเรียบเนียนผิวมีความกระจ่างใสนะคะแต่ก็จะบอกก่อนว่าเรายังใช้ควบคู่กับสองตัวนี้อยู่นะคะทุกคนก็คือตอนนี้ในปัจจุบันใช้เป็นสามตัวนี้เลยด้วยกัน แล้วก็ที่เราบอกว่าเราให้เขายืนหนึ่งให้เขาสิบสิบเนี่ยทุกคนเพราะว่าเขาตอบโจทย์กับเรานะคะ เพราะว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรอยเออแล้วเขาก็ช่วยลดรอยดำต่างๆได้จริงๆนะคะ แต่ว่าทั้งสองตัวนี้ก็คือยังใช้ควบคู่อยู่ เพราะว่าใช้ทั้งสามตัวนี้ด้วยกันนะทุกคนคือดีมาก แล้วแบบเลิฟมากคือได้ผิวที่มีความกระจ่างใสขึ้นเออเดี๋ยวเราจะขึ้นผิวเรานะคะทุกคนนี่คือมีความแบบเปลี่ยนแปลงนะคะ คือในเรื่องของความกระจ่างใสด้วย แล้วก็จะเป็นมันดูใสขึ้น แล้วเป็นผิวที่แบบว่าดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะ คือผิวตอนแรกก่อนที่จะมาใช้น้องทั้งสามตัวเนี้ย มันจะเป็นผิวที่แบบพอจับไปมันจะมีความแห้งๆนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนจะเป็นผิวที่แบบเริ่มคล้ำอ่ะทุกคน เพราะว่าเกิดจากแสงแดดด้วยนะคะ คือชอบผิวตอนนี้มาก เพราะว่าเวลาจับไปอ่ะทุกคนเราจะสัมผัสได้ถึงแบบความนุ่มความชุ่มชื้นของผิวนะคะ แล้วก็แผลยุงกัดที่แขนเนี่ยจริงๆเมื่อก่อนก็แบบค่อนข้างชัดเลยนะคะ แต่ก็เขาจางลงไปเยอะมาก มันก็ยังมีแบบพวกรอยแบบลึกๆอะทุกคนแต่ว่าน้อยมาก ถ้าไม่สังเกตก็คือไม่เห็นเลย เพิ่มเติมอีกนิดนะคะ ทุกคนพอเราใช้ทั้งสามตัวนี้เนี่ยมาสักพักหนึ่งอะเราก็ได้เพิ่มการสครับผิวเข้าไปนะคะ สครับก็คือเราซื้อทั่วไปเลยนะคะ เพราะว่า อยากจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ช่วยให้แบบว่ารอยต่างๆของเราเนี่ยมันจางลงได้เร็วขึ้น ก็คือผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปนะคะ เออทุกคนแล้วก็สำหรับขาของเราในปัจจุบันนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ารอยอะมันดูจางลงไปเยอะมากๆแล้วนะคะ หรือว่าบางจุดอาจจะหายไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นแบบหลายๆมุมให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้หายไปแบบหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างข้างๆต้นขาอะไรแบบเนี้ย มันก็ยังมีรอยอยู่นะคะ แต่ว่ามันดูจางลงมาก ถ้าแบบให้ดูตอนนี้นะคะ ก็คือดีขึ้นแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ จะมีแค่แบบบางช่วงที่ยังมีรอยอยู่นะคะ แต่คืออย่างที่เห็นแหละทุกคนว่ามันจางลงแบบมากๆแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะบอกทุกคน ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะลองแบบไปใช้ตามกันนะคะ ก็คือเขามีหลอดที่แบบว่าเป็นขนาดเล็กกว่านี้ด้วยนะ ทุกคนสามารถแบบซื้อมาลองใช้กันก่อนนะคะ แล้วก็ให้ทดสอบที่ช่วงข้อพับนะคะ ทุกคนว่าเราแพ้ไหม เพราะว่าเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วนะคะ เราเพิ่งแพ้โลชั่นมา ก็คือตอนแรกอะเราจะเลิกใช้สูตรสีทองนะคะ เราก็จะใช้แค่สีชมพูกับตัวนี้ เราก็จะไปลองอีกสูตรนะคะ คือจะไปลองอีกสูตรนึง แล้วพอซื้อมาแล้วใช้ก็คือแพ้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยทุกคน อาการนะคะ ก็คือมันจะเป็นผื่นแล้วมันจะแบบคันมากๆเลย เวลาแบบลูบไปที่ผิวอะทุกคน มันจะแบบเป็นเม็ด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 อะทั้งแขนแล้วก็ขาเลย แล้วคือแดงหมดเลยนะคะ แต่คือเราใช้ไป สามถึงสี่ รอบเลยนะคะทุกคน จริงๆอะคือคิดแล้วว่าแพ้หรือเปล่า แต่ว่าในใจอะคิดว่าเฮ้ยเราจะแพ้โลชั่นได้ด้วยหรอ เพราะว่าเรารู้สึกว่าผิวที่แขนผิวที่ขาอะไรแบบนี้มันค่อนข้างแข็งแรงอะทุกคน ถ้าเปรียบเทียบกับที่หน้านะคะ ก็คือแพ้ แพ้จริงๆ พอหยุดใช้อาการก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าหยุดใช้ไปเป็นอาทิตย์เลยกว่าผื่นจะหาย แล้วพอเวลาที่ผื่นหายอะทุกคนมันก็จะทิ้งผิวที่เป็นแบบผิวย่นๆแล้วแบบเป็นผิวด้านๆอะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่หายเลย ตอนนี้ก็คือต้องรักษารอยที่เกิดจากอาการแพ้ไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคนสำหรับโลชั่นที่เราใช้แล้วเห็นผลจริงนะคะ แล้วก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ ก็คือสามตัวนี้เลยที่เลิฟ แล้วก็แบบจะใช้น้องต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งใครที่แบบสนใจสูตรไหนก็ลองไปเลือกดูได้ ใครที่แบบว่ามีรอยแผลเหมือนกัน หรือแบบอยากจะลดรอยอะไรที่เป็นรอยฝังลึกอะไรแบบเนี้ยก็คือแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับกูต้า มีส่วนผสมกูต้าไฮยาช่วยเรื่องความกระจ่างใสนะคะ ใครสนใจก็ลองไปเลือกดูกันได้ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ จะเห็นผลจริงก็คือต้องขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะ ทุกคนต้องทาอย่างสม่ำเสมอ ทาทุกวันทั้งตอนเช้าตอนก่อนนอนนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นผลที่ชัดเจน แล้วก็จะได้เห็นผลที่ไวขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับที่เราบอกว่าต้นเหตุของเราอะที่มันเกิดจากยุงกัดอะไรแบบนี้ พอตั้งแต่ที่เราใช้ครีมจริงจังนะคะ เราเวลาที่เราโดนยุงกัดอะเราก็จะพยายามไม่เกาทุกคน <laughs> คือคันมากเลยนะ แต่พยายามไม่เกา คือไม่อยากให้มันแผล เราก็จะใช้วิธีการถู ถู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  <laughs> แบบนี้นะคะ ก็คือไม่ให้เป็นแผลนะคะ จะได้แบบไม่ต้องมีรอยเพิ่มขึ้น จะได้รักษาได้ง่ายขึ้นและหายได้เร็วขึ้นนะคะ คืออย่างที่บอกแหละทุกคนว่าทั้งหมดเนี้ยมันขึ้นอยู่กับที่ตัวเราด้วยนะคะ เออทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือที่เราเริ่มใช้น้องสองตัวเนี้ยจริงจังก็คือจะเป็นช่วงนี้ของปีที่แล้วนะ ซึ่งตอนเนี้ยคือผ่านเวลามาหนึ่งปีแล้วนะคะ ทุกคนกับการที่เราแบบเริ่มรักษาขานะ แต่ว่าภาพที่เราขึ้นให้ทุกคนดูเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพเมื่อตอนต้นปีนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะคือเริ่มแบบรักษาแบบเริ่มทาครีมมาอย่างสม่ำเสมอขึ้นหนึ่งปีนะคะ ทุกคนก็อยากจะบอกทุกคนว่าเออมันต้องใช้เวลานะคะ ทุกคนยิ่งแบบว่าเราที่เป็นรอยฝังลึกอย่างนี้แล้วเป็นรอยที่หายากแล้วมันเป็นมาตั้งแต่เด็กนะคะ เป็นรอยที่แบบพอมีก็ฝัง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 เข้าไปอะทุกคนมันยิ่งต้องแบบใช้เวลาในการรักษานะคะ แล้วก็เราจะต้องใจเย็นๆด้วยนะเออประมาณนี้เลยใครที่แบบอยากลองสูตรไหนนะคะ ทุกคนลองไปเลือกดูกันได้นะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ